และนี่คือสัตว์ประหลาดจิ๋วที่ไม่ได้มีอยู่แค่ในหนังไซไฟ แต่มีชีวิตจริงอยู่บนโลก บอกเลยว่า สัตว์ตัวนี้ไม่ได้แค่น่าตื่นตา แต่มันคือสัตว์เลื้อยคลานชนิดเดียวในโลกที่ดำน้ำได้เหมือนนักดำน้ำมือโปร เพราะนี่คืออีกัวน่าทะเล สัตว์หน้าตาดุแต่ใจรักสงบ ฉายาก็อตซิลล่าจิ๋วแห่งกาลาปากอส ก่อนจะพาไปดำน้ำดูเจ้าก็อตซิลล่าจิ๋วตัวนี้ รู้ไหมครับว่าสิ่งมีชีวิตตัวนี้เคยทำให้นักสำรวจถึงกับงง แถมเคยเกือบสูญพันธุ์เพราะมนุษย์มาแล้ว เจ้าอีกัวน่าทะเล คือสัตว์เลื้อยคลานชนิดเดียวในโลกที่มีถิ่นอาศัยเฉพาะบนหมู่เกาะกาลาปากอสเท่านั้น สิ่งที่ทำให้มันน่าสนใจคือ แม้จะดูตัวใหญ่ ดุ ขู่ฟอๆแต่มันเป็นวีแกนครับ อาหารของมันคือสาหร่ายทะเลที่ต้องดำลงไปหากินใต้น้ำเย็นเฉียบ แถมมันยังสามารถกลั้นหายใจใต้น้ำได้นานถึง 30 นาที และดำน้ำลึกได้เกิน 20 เมตร ลำตัวของมันปรับอุณหภูมิได้ คล้ายมีชุดดำน้ำในตัว แต่ถ้าหนาวเกินไป มันจะนอนอาบแดดบนโขดหิน ดึงพลังแสงอาทิตย์แบบก็อตซิลล่าแอบชาร์จพลังเลยแหละครับ ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ครับ เวลามันกินสาหร่ายเยอะๆ ร่างกายจะสะสมเกลือทะเลไว้ในเลือด จนต้องพ่นออกทางจมูก ภาพที่นักท่องเที่ยวเห็นบ่อยๆ คือมันปีนโขดหินขึ้นมาแล้ว ฮัดเชย เกลือพุ่งเป็นเมฆ ถ้าใครไม่รู้ก็คิดว่าเป็นมังกรพ่นหมอกแน่ๆครับ